สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนการผูก API นะครับกับ แอป Delta นะครับเพื่อดูต้นทุนกำไร หรือติดตามหุ้นนะครับ ที่พี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับติดตามอยู่ นะครับ หรือว่าเทรดอยู่ นะครับขั้นแรกก็นะครับให้เรา เข้าไปที่แอป Delta ก่อนนะครับถ้าใครยังไม่โหลดก็สามารถโหลดได้ทาง App Store แล้วก็ Google Play นะครับ นะครับโหลดมาแล้วก็เข้าแอปเลยนะครับ เข้ามาถึงนะครับ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มซ้ายมือด้านบนสุดนะครับที่เป็น3ขีดนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดเพิ่มพอร์ตใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับแต่ ผมขออนุญาตตั้งเป็น Moon Auto แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมเองก็ใช้ Moon Auto นะครับจะได้ไม่งงว่าพอร์ตนี้เป็นพอร์ตของอะไรนะครับ เสร็จแล้วกดสร้าง พอกดสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้เรากดเข้าไปที่หน้าพอร์ต Moon Auto เลย นะครับมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่ง มาถึงตรงนี้นะครับเราก็กดเพิ่มนะครับกดบวกไปเลยนะครับเลือกเชื่อมต่อบัญชีแลกเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้ exchange อะไรนะครับเราก็ เลือก exchange ที่เราใช้อยู่อย่างตอนนี้เราใช้ของ Binance ใช่ไหมครับเราก็เลือก Binance มาถึงหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าของการ ใส่ API key นะครับ API secret นะครับก็ ให้เราเข้าไปที่ Binance นะครับเพื่อไปเอา API key นะครับ นะครับพอเข้ามาหน้า Binance แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่กดเชื่อมต่อบอทแล้วก็จะทำขั้นตอนเดียวกันเลยกับการเชื่อมต่อบอท นะครับ ให้เรากดไปที่เพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ทำนะครับก็ดูตามคลิปนี้ได้เลย นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับจะเป็น คำว่าการจัดการ API นะครับตรงนี้นะครับก็ให้ใส่ชื่อ ว่าเรา ใช้กับอะไรนะครับหรือว่าตั้งตามใจฉันก็ได้นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอตั้งเป็นแอป Delta แล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง นะครับแล้วก็ กดสร้าง แล้วก็ทำการส่งรหัสยืนยันอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ใครผูกกับเมลมันก็จะส่งไปเมลนะครับใครผูกกับเบอร์มือถือมันก็จะส่งไปที่เบอร์มือถือนะครับ ตรงนี้เป็นการ เอามาจาก2FA นะครับ ก็เข้าไปที่ Google อันนี้นะครับ 460422 โอเค เสร็จแล้วกดตกลง API Key ถูกสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไป คือการกดแก้ไขนะครับ กดแก้ไขแล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา ให้เรากดยกเลิกนะครับ หรือว่าติ๊กออกเห็นไหมครับ ปุ่มสีส้มสีเหลือง ที่ มันติ๊กอยู่ว่าเปิดใช้งานการเทรด Spot แล้วก็ Margin นะครับ ให้เราเอาออก แล้วก็กดบันทึก ตรงนี้เป็นรหัส 2FA นะครับ ก็เข้าไปเอารหัส 2FA ได้เลย กดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนนะครับว่าใครที่ไม่รู้เนี่ย ตรง Secret Key นะครับ เราจะสามารถดูได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเข้ามาอีกรอบหนึ่งมันจะไม่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับก๊อปเก็บไว้ก่อนนะครับก๊อปเก็บไว้ก่อน ถ้ากลัวว่าแอปจะรีหรือโทรศัพท์จะแอปจะเด้งหลุดนะครับ ก็กดก๊อปไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ นะครับ เราก็ก๊อปไปใส่ในแอป Delta นะครับ API Key แล้วก็กดวาง API Secret แล้วก็ก๊อปไป กดวางนะครับ แล้วก็กดปิดตรงนี้ด้วยนะครับนำเข้าการถอนแล้วก็ฝาก โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเลือกเป็นนี่นะครับที่เขียนว่า import นะครับ ก็เลือก import all transaction นะครับ แล้วทีนี้ก็กด เพิ่มการเชื่อมต่อ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการซิงค์ข้อมูลนะครับจาก Binance มา ให้เรารอสักครู่ครับ มันซิงค์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูว่า ข้อมูลของเราเนี่ยมันมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตดูเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ Moon Auto นะครับ มูลค่าพอร์ตอยู่ที่ 1,254.87 ดอลลาร์นะครับ หน้านี้นะครับ ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราสามารถดูกำไรได้นะครับ รายชั่วโมงนะครับ ว่าใน1ชั่วโมงเนี่ย เราทำกำไรได้กี่บาทนะครับ ใน1วันเราทำกำไรได้กี่บาทนะครับ ใน1สัปดาห์นะครับ ใน1เดือน โอเคนะครับ แล้วก็ ในการทำธุรกรรมนะครับ เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับว่า คนที่ใช้บอทนะครับ สมมติคนที่ใช้บอทนะครับ ก็เข้าไปดูว่า บอทเนี่ยมันทำอะไรให้บ้างแล้วนะครับ สมมติตรงนี้นะครับ อย่าง มีการซื้อมีการขายนะครับ เราก็จะดูว่าการซื้อต่อไม้นะครับ การขายต่อไม้ของบอทเนี่ยนะครับ มีกำไรอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้ นะครับ นี่ครับ อย่างตอนซื้อตอนนี้ครับ เขาพยายามที่จะ เฉลี่ยนะครับ เข้าไม้เฉลี่ยราคาให้มันต่ำลงนะครับ จาก 3.25 เป็น 0.77 นะครับ เป็น 1.14 นะครับ แล้วก็เพิ่มกำไรมาเรื่อยๆจน 3.24 นะครับ พอถึง นะครับ จุดที่บอทเขาคิดว่านะครับ สามารถขายและเป็นกำไรได้เขาก็จะขายนะครับ และในส่วนนี้ฟิล์มก็ต้องขอออกตัวเลยว่าฟิล์มก็ไม่รู้ในส่วนของการตั้งค่า indicator หรือการ เซตอัลกอริทึมของบอทเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อน นะครับ คลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ แอปนี้ก็จะเอาไว้ติดตามพวกผลกำไรขาดทุนนะครับ ต่อวันต่อชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ต่อไม้ที่บอททำการซื้อขายให้เรานะครับ เราจะได้รู้ ทุนที่แท้จริงกำไรที่แท้จริงว่า บอทเนี่ยเขาเทรดกำไรให้เราหรือเขาเทรดให้เราขาดทุนนะครับ ก็ โหลดมาใช้กันนะครับ แนะนำว่าควรจะโหลดมาใช้กัน ถ้า พี่สมาชิกคนไหนนะครับ มีทุนก็ สามารถซื้อเวอร์ชัน Pro ได้นะครับ เวอร์ชัน Pro ของ Delta ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาท เกือบๆ 2,000 บาทเนาะนะครับ ใครมีทุนก็ ซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีทุนก็ ตัวฟรีก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ตัวฟรีก็ถือว่าไม่แย่ แต่ถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยมันจะคำนวณรายได้จริงให้เราว่ากำไรที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ กำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่ จะขาดทุนเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองหาโหลดมาใช้กัน นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวฟิล์มคงได้มาทำคลิปสอนอีกนะครับ เพื่ออัปเดตการ ทำงานหรือว่าการสมัครที่ คลิปเก่ามันอาจจะ อัปเดตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ